หกโมงครึ่งปุ๊บ ออกนะ
ตกลงกันก่อนเรามาเดินตลาดนะลูกเราไม่ได้มาเล่นนะแต่ตกลงกันก่อนป๊าป๊าให้เวลาอ่ะป๊าป๊าให้ยี่สิบนาทีเลยอ่ะ
สิบห้านาที
อ่ะสิบห้านาทีอ่ะ
เธอนี่นะ
โอเค ให้สิบห้านาทีนะ
ไป
ไปโอเค
หกโมงครึ่งกลับไป
ไป ไปเล่นเลย ไหนจะเล่นยังไง มาตรงนี้
เขาเขิน
ก็ไปดูดิ
อ่ะไปดูป่าป่าป่า เขินเนาะ อ่ะป๊าป๊าพาไปป๊าป๊าพาไปเลย อ่ะเดินไปดูสิรักจะเล่นอะไรได้เนี่ยตรงเนี้ย อ่าเดินขึ้นไปลูกถ้าจะเล่นอะไรเดินขึ้นไปเลย ได้ไหม
รักเลย
ได้ไหมป่ะขึ้นไปเลย ได้ไหม
ก็ป๊าป๊าไปดู
อ่าป๊าป๊าไปส่งนะอ่าโอเค
หมดเวลานะ
เขินนะถ้าเขินหมดเวลานะ หมดเวลานะนี่เรามาเล่นนะ เรามาเดินไม่ได้มาเล่นนะลูก อ่ะขึ้นไปก่อน เร็ว สไลด์เลยสไลเดอร์เลย ขึ้นไหม อ่ะขึ้นไปลูกขึ้นไปแล้วก็สไลด์ลงมาเลย เร็วหน่อยเร็วหน่อย อ่าทางนี้เหรอ
ไม่รู้ลูกไปไหนแล้ววะ
ทางนี้ทางนี้ นะ
แอบอยู่ตรงนี้
เอ้า มาทางนี้ได้ไงเนี่ย เอาลงเลย
เอาลงตรงนี้เปล่า
ตรงนี้
ตรงนี้เหรออ่าลงเลยลงเลย
ทำไมมันไม่ลงไป
เนี่ยเพิ่งเพิ่งขึ้นไป อ่าสไลด์ตรงนี้เลยไหมน่ารักสไลด์ตรงนี้เลยไหม อ่าที่เดิม อึ๊บ
เราจะลงมาได้ไหมเนี่ย อะไรได้ เดี๋ยวเหรอ เดียวเว้ย
บันไดขึ้นนี้ครับขึ้นตรงนี้เลยขึ้นบันไดเลย เอ้า
มันวิ่งเร็ว
ลงมาเลย ชิว
เร็วอ่ะ
มาเลยมาทางนี้มาทางนี้ ทางนี้ลูก ทางนี้เลยนี่ออกปล่องตรงนี้เลยเร็ว นี่เลย ชึบชึบชึบลงมาเลย
เอ้า
เอาอะไรเนี่ยรองเท้าลงมาก่อนเหรอ รองเท้าลงมาก่อนคนอีกเหรอ
ทำอะไรอ่ะลูก
<laughs> รองเท้าก่อนคนอีกเหรอ รักขึ้นทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ อ่าลองปีนครับ ลองปีนแบบเพื่อนนี่ลูกอ่าถอดรองเท้ากันครับถอดรองเท้ากันครับ อ่าลองปีนนี่ครับ
พยายาม
<laughs> พยายามไปพยายามไปขึ้นถ้าอย่าเล่นก็ขึ้นพยายามปีนให้หมาม้าช่วยให้หมาม้าช่วย ไม่อุ้มไม่อุ้มพยายามขึ้น
พยายาม พยายามเอามือจับนี้ไว้สิ เอามือจับไว้
นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นเพื่อนไหมเนี่ย ค่อยๆขึ้นลูกค่อยๆขึ้น
ก็หมุนลูกก็ต้องจับสิ นี่นี่ลูกต้องจับ
อ่ะขึ้นไปเร็ว
แข็งแรงไว้ลูก
ขึ้นไปเลย
จับไว้จับตรงนี้ไว้
อ้าว
อะไรแล้วลูกจะลงช่องไหนลูกลง ลงสไลเดอร์
ไม่ได้เหรอ อืม ไปนะรักรอบนี้รอบสุดท้ายเลยนะแล้วกลับเลยนะ
แม่ปู่โทรมาตามแล้ว
ปู่โทรมาตามแล้วครับ ไป กลับบ้านครับ อ้าว ดูสิ
พยายาม อ่ะดูเพื่อนทำเห็นไหมเนี่ย อ่ะทำ ไม่ต้องกลัวค่อยจับแน่นๆค่อยๆจับจับเสาไว้แน่นๆโอเคจับเสาแล้วนี่เอามือจับตรงนี้ อย่าทำอย่างนี้อันตรายแม่ไม่กลัวนะช่วยเหลือตัวเอง
อ่ารอบสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวกลับแล้วนะครับ ทางไหนทางไหนเลือกเอา อ่าจับพลิกได้แล้วใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย
จับเสาไว้จับเสาไว้มือจับเสาไว้ แล้วมันก็จะมาตายแต่ตรงเนี้ยคนมันก็เยอะ
อืมคนเยอะมากตรงนี้ อ่าลงมาเลย
ค่อยๆต่อคิวลูก หมดแล้วหมดแล้วลูก ลงมาได้เลยครับ
โอเคหมดเวลา กลับบ้านได้
กดไลค์กดแชร์ช่องน่ารักด้วยนะครับขอบคุณครับ